ค่ะมาพูดถึงในส่วนของการถอดบทเรียนนะคะสำหรับที่จะใช้สอนนักเรียนที่ได้เข้าฟังในการไปศึกษาดูงานในวันนี้นะคะก็จะแบ่งการถอดบทเรียนออกเป็นลักษณะก็คือตามการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบบ เวอร์ชั่นที่3ก็คือ2 3 4นะคะก็คือถอดแบบ2 3 4 2คืออะไร2ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะคือเวลาเราเขียนเราจะเริ่มจากฐานคือข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะก็คือจะเป็นถอดจากเงื่อนไขความรู้คุณธรรมคู่คุณธรรมเสร็จแล้วก็จะเป็นหลักพอประมาณซึ่งอยู่ด้านบนสุดแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พอประมาณปั๊บก็จะเป็นความมีเหตุผลแล้วก็ภูมิคุ้มกันถึงจะโยงขึ้นไปใน4ก็คือ4มิตินะคะก็จะมีวัตถุสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมแล้วก็สังคมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการถอดบทเรียนทีนี้มาดูกันว่าแต่ละอันนะทำยังไงคือสมมุติว่าเรามีเรื่องราวนะคะหรือว่ามีเนื้อหาบทเรียนที่ทำมา1อย่างนะคะก็จะต้องเริ่มจากความรู้ถ้าสมมุติว่าเราจะทำขนมขายเราก็ต้องมีความรู้ว่าขนมต้องทำยังไง อาศัยมีส่วนประกอบอะไรทำไมยังไงขั้นตอนวิธีทำยังไงถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ไปศึกษาหาความรู้หลังจากนั้นเสร็จจะโยงไปยังเงื่อนไขคุณธรรมที่จำเป็นต้องใช้นะคะเช่นต้องใช้ความพยายามความอดทนหรือว่าความรับผิดชอบถึงจะสามารถทำได้เสร็จแล้วก็จะขยับไปในการเขียน3นะคะเวลาถอดก็คือ3ก็จะเป็นเรื่องความพอประมาณคือถ้าเราจะพอประมาณได้หลายอย่างเช่นเรื่องเวลาเรื่องจำนวนเรื่องการเงินการคำนวณได้หมดนะคะแล้วก็ความมีเหตุผลก็คือพอเราจะทำขนมเราทำเพื่ออะไรสาเหตุว่าเราทำไมต้องทำหลังจากนั้นเสร็จพอเราทำขนมก็เพื่อให้ขนมมาขายเพื่อสร้างรายได้อย่างเงี้ยนะคะคือเหตุผลพอภูมิคุ้มกันปุ๊บก็จะเป็นการคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราทำขนมขายได้ในอนาคตเราก็จะมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มแล้วก็สามารถที่จะอยู่รอดในสังคมที่สภาวะที่ต้อง เขาเรียกต้องมีอาชีพเสริมอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเสร็จก็ขยับไปด้านวัตถุ วัตถุจะมีปัญหาในการถอดบทเรียนของครูมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาคิดถึงวัตถุให้คิดว่า ทำอะไรให้ได้ผลลัพธ์เป็นอันนั้นก็จะตอบมาเป็นวัตถุเช่น ถ้าทำขนม วัตถุก็จะออกมาเป็นขนมทำขนมเค้ก วัตถุมิติด้านวัตถุก็คือออกมาเป็นขนมเค้กแต่ถ้ามันเป็น ลักษณะที่เป็นนามธรรมมากๆ เช่นอาจจะเป็นมารยาทไทย คือถ้าเราสอนเรื่องมารยาทไทยได้อะไร อาจจะเป็นว่าเด็กได้เห็นคุณค่าในความเป็นไทยก็ได้นะคะ คือถ้าถอดบทเรียนเรื่องวัตถุไม่ได้ให้พิจารณาอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือมิติที่มาสัมพันธ์กันก็คือ ในวัตถุนั้นคือเขาอาจจะเป็นด้านให้ความรู้อะไร เกิดทักษะอะไร แล้วก็มีค่านิยมที่ดีงามยังไง แล้วก็ไปเทียบจาก 3 ตัวนี้มาเพื่อในการเขียนด้านวัตถุก็ได้นะคะ เสร็จไปด้านสังคม สังคมก็จะเป็น ด้านสิ่งแวดล้อมก่อน สิ่งแวดล้อมก็คือเราดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมยังไง จะเป็นหรือว่าวัตถุสังคม เดี๋ยวคิดกัน วัตถุนะคะ แล้วก็มิติด้าน สังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม อันนี้ก็คือถอดได้ไม่ยากนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่สามารถจะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ แต่ในลักษณะคือถ้ากรรมการถามจะไม่ถามแบบนี้ เขาก็จะถามเลยว่า ทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ เช่นทำไมต้องทำขนม หรือว่าได้ลง ทำไมต้องทำขนมทำแล้วได้อะไร คือเวลาการตอบก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขที่ 2 แต่ให้ตอบแบบบูรณาการแบบร้อยเรียงแบบร้อยแก้ว อันนี้คือฐานที่เข้าไปศึกษาดูงานในวันนี้นะคะ